รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้เช่นเคยนะคะ ซึ่งในส่วนของภาคการท่องเที่ยวก็เริ่มจะยิ้มได้กันขึ้นมาบ้างนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวไทยมาฝากด้วยค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวในสัปดาห์ที่ผ่านมาบรรยากาศของเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีคึกคักด้วยสีสันของเทศกาลดนตรี Music by the Sea ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดยิ่งใหญ่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศและมุ่งกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการในพื้นที่ซึ่งชลบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดภาคตะวันออกที่มีโอกาสฟื้นตัวสูงและมีโอกาสทางเศรษฐกิจอยู่ในแผนการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอีกด้วยค่ะสามารถรองรับการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวได้หลากหลายรูปแบบโดยนักท่องเที่ยวได้ร่วมย้อนความทรงจำกับเพลงยุค แปดสิบ จนถึงยุค สองพัน จากศิลปินชื่อดังทั้งนี้งานจัดขึ้นภายใต้มาตรการสาธารณสุขในรูปแบบ โควิด Free Event แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็มหรือแสดงเอกสารรับรองผลการตรวจ เอ ที เค เป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพื่อความมั่นใจความปลอดภัยแก่ผู้ร่วมงานค่ะจังหวัดชลบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายซึ่งถือเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักแห่งหนึ่งของประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเลือกให้เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวและการพักผ่อนชวนคุณผู้ชมไปกราบสักการะพระมหาเจดีย์เกศแก้ววัดแสนสุขสุทธิวรารามจัดสร้างแบบคล้ายเจดีย์วัดอัสดางคนิมิตรบนเกาะสีชังมีบันไดนาคทอดยาวรอบทิศมีสีที่แตกต่างกันในแต่ละจุดและยังมีสวนปั้นเตือนสติเรื่องของการทำความดีและความชั่วต้องได้รับผลแห่งการกระทำในแดนสวรรค์และนรกภูมิหรือจะแวะพักที่วัดเขาตะแบกรองรับด้วยเครื่องดื่มชื่นใจก่อนจะไปไหว้พระขอพรกันซึ่งที่นี่มีจุดชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาบนสะพานที่สร้างแบบสกายวอล์กเชื่อมต่อระหว่างเขาสองลูกสนุกสุขใจและวัดใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วอย่าลืมแบ่งเวลาไว้สักหนึ่งวันเพื่อไปเที่ยวเกาะสีชังใช้เวลานั่งเรือประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะได้พบอีกเมืองที่น่าหลงไหลทั้งภาพวิถีชีวิตชุมชนบรรยากาศความงามของท้องทะเลที่สงบไหว้ขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเกาะบันทึกภาพความทรงจำงดงามของสะพานอัสดางสัญลักษณ์ของเกาะสีชังสะพานแห่งรักที่รัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นั่นเองค่ะเพื่อการท่องเที่ยวอย่างมั่นใจสอบถามก่อนการเดินทางได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เพื่อนร่วมทางค่ะสำหรับกิจกรรมพิเศษรับกระแสในช่วงนี้กับเทศกาลขนหัวลุกที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ โรงงานมักกะสันการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยจะเนรมิตพื้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตารางเมตรให้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและความสนุกสนานแบบไทยที่ชวนให้มาพิสูจน์เทศกาลขนหัวลุกกันแบ่งพื้นที่เป็นเก้าสายได้แก่สายบูชาสายมูสายอาสาสายเพลินสายบุญสายสยองสายกินสายย่อและสายพิเศษจะพิเศษจนขนหัวลุกอย่างไรต้องลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองสามพันห้าร้อย คนแรกที่ลงทะเบียนเข้างานผ่านระบบ คิว คิว จะได้รับสายสิญจน์ปลุกเสกก่อนใครด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์สำหรับสาวกสายศรัทธา สายบูชา สายบุญ แล้วก็สายมูนะคะ เส้นทางท่องเที่ยวสร้างสรรค์ การจัดกิจกรรมที่น่าจะสร้างความทรงจำและเป็นตำนาน ให้เกิดการบอกต่อ ก็เลยเป็นที่มาของเทศกาลขนหัวลุก งานนี้ไม่ใช่ดังแค่เฉพาะคนไทยแล้วนะคะ expat ชาวต่างชาติ หรือผู้สื่อข่าวต่างชาติก็ให้ความสำคัญมากๆ เพราะเขาอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ festival ที่มันเป็น goosebump หรือทำให้ขนหัวลุกที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะว่าเรามีความเรื่องของความเชื่อความศรัทธาถือว่าโดดเด่นไม่แพ้ชาติใด
ส่วนใครที่หลงใหลและชื่นชอบผลไม้ไทยโดยเฉพาะทุเรียน ตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ท็อปและเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงาน Thailand's Amazing Durian and Fruit Fest ณ ลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ บุฟเฟ่ทุเรียนและสุดยอดผลไม้ไทยที่หลายคนตั้งตารอคอย เปิดให้ทานกันจุใจ เจ็ด รอบต่อวัน และยังมีสินค้าด้านการเกษตรให้เลือกมากมาย ในโซน market จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลและอาหารแปรรูป คัดสรรของเด็ดจากทั่วทุกภาคของไทยได้ของดีมีคุณภาพ และยังได้ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาอาจารย์ประเวศคงเอียด จัดพิธีไหว้ครูหลวงปู่นายอินทศิโลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ สามสิบสาม ณ สำนักอาจารย์ประเวศ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในปีนี้หลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณ จังหวัดพิจิตร ได้เมตตามาร่วมงาน โดยมีศิษยานุศิษย์ร่วมงานเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยผู้มีกำลังศรัทธามากมาย ร่วมออกโรงทานเลี้ยงอาหารให้แก่ผู้มาร่วมงาน ได้อิ่มท้องและอิ่มบุญตลอดงานค่ะ
ถึงว่าแสดงความกตัญญู กตเวทิตาต่อครูบาอาจารย์ นะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะนะทุกคนทำความดีนะมีศีลห้าอยู่ในใจตอบแทนพระคุณครูบาอาจารย์ให้ตอบแทนพระคุณแผ่นดินให้รู้จักรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ศิษย์หลวงพ่อนายนะครับโดยอาจารย์ประเภทคงเอียดอยากให้รักกันแล้วก็สามัคคีต่อกันครับผม
ในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ ในเรื่องของค้าขายการงานการเงินเนี่ยคือเราประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ เราก็เลยฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานท่านเลย
วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ